สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ตรงกับวันที่ สิบเก้า นะคะ สิงหาคมนะคะ พบกับไฟอีกเช่นเคยนะคะ รอบจัดส่งนะคะ จัดส่งให้วันจันทร์นะคะ ต้นไม้ไฟก็มีเท่านี้นะคะ เพราะว่าโตไม่ทันเลยนะคะ ลูกค้าแต่หลากหลายพันธุ์แน่นอนนะคะ ทุกต้นที่วางอยู่ตรงนี้ก็น่าจะโอ้น่าจะหลายชนิดนะคะ มีตั้งแต่หลักสิบจนไปถึงหลักร้อยนะคะ แล้ววันนี้พิเศษนะคะ มีต้นแม่พันธุ์ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูแม่พันธุ์กันก่อนนะคะ แม่พันธุ์ราคาเบาๆนะลูกค้า อันนี้เรียกว่าพันดาวนะคะ บอนสีพันดาวนะลูกค้าเป็นบอนที่พื้นใบขาวออกเขียวแล้วก็กัดจุดแดงๆนะคะ จะต่างกันนะลูกค้าต้นนี้อยู่นอกตู้นะคะ ต้นนี้อยู่ในตู้นะลูกค้า แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยมีลูกแล้วนะคะ ต้นนี้นะคะจะโตกว่าหน่อยอยู่ในตู้เนาะ มีลูกแล้วนะลูกค้า ต้นละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ใหญ่สุดแขนเลยลูกค้าใหญ่มากๆนะคะ มาหือมาเลย ต้นนี้ก็อยู่นอกตู้นะคะ ต้นนี้แต่ว่าเลี้ยงนอกตู้ได้แล้วทั้งคู่นะ มีลูกแล้วนะลูกค้า ต้นนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่ค่ะใหญ่มากลูกค้า สวยมากนะคะ นี่ค่ะ สวยแบบเนี่ยค่ะ พันดาวนะคะ ต้นละสองร้อยห้าสิบบาท ต้นโตมากๆแล้วนะคะ ลูกค้าไป เดี๋ยวไฟพาไปดูไม้หลักสิบนะคะ ถ้าใครสนใจโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด นะคะ หรือจะแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด นะลูกค้าค่ะแต่ถ้าใครจะโทรมาโทรมาที่เบอร์แรกนะคะ เพราะว่าเบอร์ที่โทรติดแอดไลน์ไม่ได้ ส่วนเบอร์ที่แอดไลน์ได้โทรไม่ติดนะคะ ลูกค้า เนาะถ้าใครวันนี้นะคะก็ส่งให้วันจันทร์นะคะ มี ค่าส่งนะคะอยู่ที่ สามสิบเก้า บาทเหมาๆนะลูกค้า แต่มีโปรเหมือนเดิมนะคะ ถ้าซื้อครบ ห้าร้อย บาทนะคะ ส่งให้ฟรีเลยนะลูกค้าค่ะ ก็ถ้าจังหวัดห่างไกลเพชรบูรณ์ไฟส่งตะกร้าให้นะคะ ถ้าใกล้เคียงจะไปส่งกล่องให้นะลูกค้าค่ะ ไปเดี๋ยวเปิดกันที่ต้นแรกเลยนะคะ ต้นนี้นะคะเป็นไม้หลักสิบชื่อตะวันชิงภพนะคะ พื้นใบสีน้ำตาลนะคะ ใบค่อนข้างที่จะหนาหน่อย ต้นละสามสิบบาทลูกค้า มีหลายกระถางนะคะสำหรับตะวันชิงภพเนาะ วันนี้ถ้าต้นไหนมีหลายกระถางไฟจะแจ้ง ต้นไหนมีกระถางเดียวสองกระถางก็จะแจ้งตามนั้นนะคะ ตะวันชิงภพมีหลายกระถางต้นละสามสิบบาทนะคะ อ่าแล้วก็ต้นนี้นะคะ ชื่อว่าปลาบู่ทองนะคะ ปลาบู่ทองเป็นบอนที่โตเร็วนะคะ แข็งแรงนะลูกค้า ต้นละสามสิบเก้าบาทเหมือนเดิมนะคะ อันนี้มีหลายกระถางนะ อันนี้มีสำรองนะลูกค้าสามสิบเก้าบาทนะคะ นางไหมนางไหมมีสำรองแค่ประมาณสามกระถางลูกค้าต้นนี้อยู่ที่สามสิบบาทนะคะนางไหมนะคะ สามสิบบาทนะ อันนี้หงสุวรรณนะคะหงสุวรรณมีกระถางเดียวคือกระถางนี้นะคะเอาไปที่ต้นละสามสิบบาทนะลูกค้า สามสิบบาทกันจุดแล้วนะคะ กวนอูมีไม่เยอะนะลูกค้าต้นละสามสิบบาทนะคะ สามสิบบาท อันนี้ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนก็มีไม่เยอะนะลูกค้าต้นละ สี่สิบบาทนะคะแล้ววันนี้มีต้นกัดสีมาแล้วแบ่งหนึ่งต้นนะคะลูกค้า โฉมปราดมีสำรองหลายต้นนะคะโฉมปราดเป็นบอนที่สะโพกผายมากนะคะ ต้นละสามสิบบาทนะคะสามสิบบาทลูกค้า อันนี้วาสุกี้มีแค่สองกระถางนะคะ วาสุกี้เนี่ยต้นละสี่สิบบาทลูกค้ากัดสีชมพูแบบนี้นะคะมีแค่สองกระถางนะคะ อ่ะต่อมานะคะจังหวัดมุกดาหารมีอยู่สองกระถางลูกค้าต้นละแปดสิบบาทนะคะต้นละแปดสิบบาทนะ แล้วก็มณีล้อมเพชรลุ้นนะคะลูกค้า ลุ้นนะไฟให้ไปที่ต้นละห้าสิบบาท มีหลายกระถางนะคะ มณีล้อมเพชรลุ้นนะคะห้าสิบบาทลูกค้าค่ะ อ่ะ ถัดมาที่ทางนี้นะคะคือไก่อัมพันธ์ไก่อัมพันธ์เนี่ยมีสำรองหลายกระถางนะคะต้นละห้าสิบบาทเท่านั้นนะลูกค้า ห้าสิบบาทนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะไล่ไม้หลักสิบให้ก่อนเนาะไก่อัมพันธ์นะคะหนุมานอมพระพามีหลายกระถางต้นละสามสิบเก้าบาทนะคะ สามสิบเก้าบาทลูกค้าเอาไปทำฟอร์มกอสวยๆนะคะ อันนี้เท้าพันตาวันนี้มีมาแบ่งแค่สองกระถางลูกค้าสองกระถางนี้เท่านั้นนะคะต้นละสี่สิบบาทนะคะ กระถางที่หนึ่ง แล้วก็กระถางที่สองนะคะสี่สิบบาทนะคะ ใบแดงนะคะชะงอยชะงอยเลย ไก่ทองประเสริฐวันนี้มีมาสองกระถางนะคะ ต้นละสี่สิบบาทลูกค้าแต่อีกต้นหนึ่งจะเป็นอีกฟอร์มหนึ่งนะคะต้นใหญ่ อันนี้ไก่ทองประเสริฐสี่สิบบาท ส่วนฟอร์มอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นใหญ่ลูกค้าต้นนี้จะอยู่ที่ต้นละหกสิบบาทนะคะ หกสิบบาทต้นสูงๆเลยนะคะลูกค้าขา อ่ะ เดี๋ยวเราจะไล่ไม้หลักสิบนะคะนี่คือผู้เฒ่าเฝ้าเรือนฟอร์มกัดสีนะคะลูกค้าต้นนี้เจ็ดสิบบาทนะคะสูงๆเลยนะคะเจ็ดสิบบาท เท้าลำไผ่ป้ายนะคะวันนี้ ไม้ป้ายแดงนะคะเอาไปที่เจ็ดสิบบาทนะคะวันนี้ไฟจะรวดเร็วนิดนึงนะคะลูกค้า เจ็ดสิบบาทนะคะเท้าลำไผ่นะ อันนี้ฮาริพุนชัยมีกระถางเดียว มีเบบีน้อยของเทพอัศราไปด้วย เอาไปที่เจ็ดสิบบาทนะคะฮาริพุนชัยนะคะ ในเมืองนะคะบอนเก่าสีชมพูสวยมากนะคะมีกระถางเดียวลูกค้าห้าสิบบาทนะคะ ห้าสิบบาท อันนี้คือทิพวารีมีอยู่สองกระถางนะคะเป็นดารานพรัตน์ไม่ป้ายนะคะลูกค้าต้นละห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ห้าสิบบาทอ่านี่ก็คือปลาบูสามสิบเก้าเนาะนางไหมสามสิบนะคะอันนี้คุณหญิงคุณหญิงมีกระถางเดียวลูกค้าเอาไปสี่สิบบาทนะคะคุณหญิง อ่ะอันนี้เบญจรงค์น้ำทองลูกค้า เบญจรงค์น้ำทองนะคะฟอร์มนี้นะคะไม่โตมากนะลูกค้าเอาไปแปดสิบบาทนะคะบอนด่างดอกกัดสี กัดสีแดงบนใบนะคะ อ่าอันนี้ค่ะชื่อว่า บอนสี อ่า ลูกค้าอันนี้จำชื่อลืมกระทันหันนะคะ ลูกค้าเทเลปาตี้นะคะมีต้นเดียวนะคะลูกค้าเปิดหน้าสวยๆแบบนี้นะคะเก้าสิบบาทนะคะมีต้นเดียวนะคะ เหมือนจะมีเยอะนะลูกค้าเนาะ อันนี้นะคะชื่อว่าเท้าจันทชนนะคะจะป้ายออกชมพูนะลูกค้า เท้าจันทชนมีสองต้นนะคะต้นนี้ห้าสิบนะคะจะไม่ใหญ่มาก ต้นนี้สูงหน่อยนะคะเจ็ดสิบบาทลูกค้า นี่ค่ะเจ็ดสิบบาทต้นนี้นะคะ คือเท้าจันทชนนั่นเองนะคะ อันนี้คือพระบังโพยภัยนะคะมีต้นเดียวเองห้าสิบบาทลูกค้า เดี๋ยวเรามาทางนี้กันบ้างนะคะอันนี้คือนางวิชุดามีกระถางเดียวนะคะมีลูกแล้วลูกค้านี่นะคะ มีลูกแล้วต้นหยดโตๆเลย เอาไปต้นละเจ็ดสิบบาทต้นนี้นะคะมีต้นเดียวนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ ลูกค้า ต่อมานะคะคือ บอนสีสีบุรีรัมย์นะคะ สีบุรีรัมย์มีแค่ต้นเดียวนะลูกค้าไซส์โตนะคะ เหลือต้นเดียวนะคะ สีบุรีรัมย์ต้นนี้นะคะลูกค้าเอาไปที่เก้าสิบบาทนะคะต้นโตๆเลย นี่ค่ะ ต่อไปนางมนโทมีกระถางเดียวนะคะห้าสิบบาทนะคะนางมนโท ขุนศรีโคจคงลูกค้าอันนี้ใหญ่มากกำลังกัดสีแล้วต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะใบหนามาก อันนี้นะคะคือบึงกาฬนะคะจังหวัดเนาะตับจังหวัดมีสองต้นในกระถางลูกค้าเอาน่าจะมีหัวแหละไม้นานแล้วนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ จังหวัดบึงกาฬใบกลมๆเลยแหละ อ่ะเดี๋ยวมาทางนี้กันบ้างนะคะ อันนี้ชื่อว่าหนุมานประสานกายนะคะ คืออัพกระถางสี่ได้แล้วลูกค้าตอนนี้อยู่ในกระถางสามนะคะ ค่อนข้างที่จะ รากเต็มกระถางแล้วลูกค้าแล้วก็ฟอร์มเต็มแล้วนะคะ อันนี้นะคะเอาไปที่ ต้นละสองร้อยห้าสิบบาทลูกค้า สองร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับหนุมานประสานกายนะคะ มีหลายต้นอยู่นะ อันนี้นะคะวิจิตรจินดาค่ะลูกค้าวิจิตรจินดาเป็นบอนป้ายนะคะไม่สูงมาก คือต้นเขาสูงนะคะแต่ตอนนี้มันยังเล็กนะคะ อ่ะบอนป้ายนะคะมีแค่สองกระถางต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะอัพกระถางได้แล้วลูกค้าล้นกระถางสี่แล้วนะคะนี่ นะคะ หนึ่งร้อยบาทสำหรับวิจิตรจินดานะคะไปเดี๋ยวไฟพาไปดูฝั่งนู้น นะคะไม้ป้ายนะคะ อุตสามณีลูกค้ารอบที่แล้วไม่พอลูกค้านะคะมีต้นเดียวแล้วทีเนี้ยเหลือต้นเดียวจริงๆตอนนี้นะคะหนึ่งร้อยบาทอุสามณีนะคะ อันนี้คือ บัวสวรรค์ลูกค้าป้ายสวยมากคือจะบอกว่าล้นกระถางแล้วลูกค้าเอาไปอัพกระถางเลยเพราะว่าตอนนั้นน่ะ คือมันมีหัวนิดหน่อยนะคะหัวเล็กแล้วทีเนี้ยค่ะ ไปตัดมันหักนะคะก็เลยเอาหัวไปฝังไว้แต่หัวไม่ใหญ่นะตอนนั้นน่ะนะคะก็เลยได้เป็นต้นนี้มาลูกค้าเอาไปสองร้อยบาทนะคะบัวสวรรค์ป้ายโหดๆเลยค่ะ บัวสวรรค์นะคะ สองร้อยบาท อันนี้คืออสงไขยลูกค้าฟอร์มนี้เอาไปแปดสิบบาทนะลูกค้ามีหลายต้นนะคะอสงไขยเนี่ย อ่ะเศรษฐีเงินล้านนะคะหรือปราสาททองมีสองต้นนะคะวันนี้จะป้ายเยอะนิดนึงนะลูกค้า อึ๊บนี่ค่ะ เศรษฐีเงินล้านปราสาททองวันนี้นะคะเอาไปที่ร้อยหกสิบบาทลูกค้า หนึ่งร้อยหกสิบบาท ไป ไปทางนี้กันนะคะ อ่ะอันนี้จะเป็น ผาซ่อนแก้วลูกค้าผาซ่อนแก้วนะคะต้นนี้เอาไปเจ็ดสิบลูกค้าต้นนี้เจ็ดสิบนะคะแต่สองต้นนี้นะคะจะโตกว่าหน่อยเอาไปเก้าสิบบาท เอาไปต้นละเก้าสิบบาท เนาะมีเจ็ดสิบสองต้นเก้าสิบหนึ่งต้นนะคะ อันนี้ชื่อว่าซามูไรซามูไรนะคะใบหนามากๆลูกค้านะคะใบจะเป็นทรงนี้ ซามูไรนะคะต้นนี้นะคะก้านหนาใบแข็ง ก้านแข็งใบหนา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทลูกค้าซามูไรนะคะมีต้นเดียวเท่านั้น อับสรสวรรค์แบบนี้มีต้นเดียวลูกค้าเอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะ อันนี้นะคะคือเพชรบ้านปทุมเหลือต้นเดียวต้นสุดท้ายแล้วนะคะ เอาไปเก้าสิบบาทนะลูกค้าป้ายสวยๆโหดๆเลยนะคะ มาละใครชอบไม้เก่าไม้แผง ทางนี้เลยนะคะฝั่งนี้เลยอันนี้คือ ท้าวหิรัญพนาสูรมีต้นเดียวสูงมากใหญ่มากอัพกระถางเลยเลยป้ายด้วยนะคะต้นนี้เอาไปเจ็ดสิบบาทลูกค้านะคะ มาที่นางวิชุดาแผงนะคะ นางวิชุดาแผงเนี่ยเหมาะมากสำหรับลูกค้าที่ชอบไม้กัดสีไม้แปลกนะคะ เพราะว่าเขาจะกัดสีออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้า คือมันจะเป็นพื้นเขียวมันแผงนะคะ และจะเม็ดจุดสีขาวแล้วจะกัด กัดชมพูนะคะ เพราะว่าทั้งสองต้นเนี่ยมีลูกแล้วนะคะ ลูกค้ามีแบ่งแค่สองต้นนะคะ นี่ค่ะมีลูกแล้วเอาไปทำฟอร์มกอได้เลยต้นละเก้าสิบบาทลูกค้า ต้นละเก้าสิบบาทนะคะ นี่ค่ะมีอยู่สองต้น ฟอร์มกอแล้วนะคะเก้าสิบบาท ใครชอบไม้แปลกนะคะ อ่ะอันนี้เศรษฐีเงินล้านมีสองต้นในกระถางลูกค้า ฟอร์มกอเอาไปเก้าสิบบาทนะคะ อันนี้หมอชาญยุทธกับพรหมพิมานนะคะหนึ่งร้อยบาทนะลูกค้านะ เป็น two in one เลยนะคะ อันนี้ชื่อว่าเท้ากบิลพรหมเนาะ เท้ากบิลพรหมมีหลายต้นอยู่นะคะ ลูกค้า ไม้ป้ายแดงนะคะเจ็ดสิบบาทนะลูกค้า อ่ะมาที่ฝั่งนี้เป็นไม้แผง คือมันเป็นตอนนั้นน่ะฝ้ายซื้อแม่มาสวยมาก เดี๋ยวพาไปดูแม่นะคะ เดี๋ยวจะวาร์ปไปดูแม่ให้นะคะ แล้วทีเนี้ยผ่าออกมามันแผง แผงในที่นี้ค่ะมันเป็นฟอร์มเนี้ย เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มันติดกัดสีมาอย่างนี้ ต้นนี้ฟอร์มกอเลยลูกค้า มีลูกประมาณสามสี่ต้น เนี่ยนะคะ แต่ต้นนี้ไม่มีลูกนะคะ แต่แผงมา feel เดียวกัน ต้นนี้เอาไปที่เก้าสิบบาทใบหนาๆเลยนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ เอาไปเป็นในน้ำลูกไม้นะลูกค้าผ่าแผงมาเนาะ อ่ะ ต้นนี้ร้อยห้าสิบบาทนะคะ เดี๋ยวพาไปดูแม่นะคะ ว่าเขาแผงมาจากต้นอะไร อ่ะลูกค้าสักครู่นะคะ พอดี อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวไว้ดูตอนจบแล้วกันนะคะ อันนี้คือนางกิรินีเทวีแผงลูกค้า ต้นนี้ก็มีตอนโตให้ดูเหมือนกันนะคะ ปลูกเป็นลงดินไว้นะลูกค้า มีลูกแล้วนะคะ อันนี้เอาไปที่เก้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ ใครชอบไม้แปลกนะคะ อันนี้นาคินเทวราชลูกค้า นาคินเทวราชค่ะ ต้นนี้ใบหนาๆเลยลูกค้า ต้นละร้อยห้าสิบบาทนะคะ นาคินเทวราช วันนี้โทรศัพท์ค้างนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะได้พาไปดูแม่หรือเปล่านะลูกค้า อันนี้ อันนี้เทพอักษรานะคะ ด่างนิดด่างน้อยแต่ฟอร์มกอสามต้นในกระถางสี่ต้นในกระถาง เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะลูกค้าหนึ่งร้อยบาท พลายจันทร์นะคะเจ็ดสิบบาท ลูกค้าบอนเก่ามีต้นเดียวนะคะ อันนี้เศรษฐีหมื่นล้านนะคะ เศรษฐีหมื่นล้านฟอร์มตั้งแม่ลูกค้าค่ะนี่ค่ะ เอาไปสองร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้ชื่อว่านภาพันดาวค่ะมีสองต้นนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทลูกค้านภาพันดาวค่ะ มาที่ตรงนี้นะคะเจ้าจักรพรรดิไม่ด่างนะคะตอนโตสวยมากลูกค้า อันนี้นะคะสองต้นในกระถางนะคะ วันนี้มีแบ่งให้แค่สองต้นนะคะลูกค้า นี่ค่ะ ราคาต้นละห้าสิบบาทนะคะอันนี้ก็มีลูกแล้วต้นละห้าสิบ ต้นละห้าสิบนะคะ อ่ะต่อมานะคะอยากพาไปดูแม่แต่ว่าโทรศัพท์ค้างนะคะ อ่ะลูกค้าค่ะต่อมานะคะอันนี้คือเกาะเกร็ดนะคะ ใบใหม่เปิดด่างมาแล้วแบบนี้นะคะต้นโตๆเลยลูกค้านะคะเอาไปต้นละเก้าสิบบาทนะคะเม็ดเขียวเม็ดชมพูเอ้ยไม่ใช่เม็ดแดงเม็ดชมพูนะคะเห็นไหมคะเปิดด่างมาแล้ว เอาไปเก้าสิบต้นโตๆเลยค่ะ มีต้นเดียวเนาะต่อไปเจ้าจักรพรรดิด่างนะคะ ต้นนี้ถ้าเป็นฟอร์มนี้มีต้นเดียวนะคะ ด่างแล้วกัดชมพูมาแบบนี้แล้วนะคะเอาไปต้นละเก้าสิบบาทลูกค้าเก้าสิบบาท มีต้นเดียวเนาะ อันนี้เพชรพันล้านนะคะโตๆแบบนี้มีต้นเดียวนะคะกัดสีเอาไปห้าสิบบาทลูกค้าค่ะห้าสิบบาทเนาะ อ่ะเดี๋ยววันนี้ ฝ้ายขออนุญาตนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเดินเดินไปดูก่อน พอดี นี่สวยๆเลยลูกค้า อ๋อลูกค้าเดี๋ยววันนี้โทรศัพท์ค้างแล้วแหละอ่ะฝ้ายคงไม่ได้พาไปดูแล้วขอโทษด้วยนะคะแต่โตมาสวยจริงๆนะคะเดี๋ยวไว้คลิปหน้าฝ้ายจะ พาไปดูนะคะอ่ะมันจะเป็นฟอร์มเนี้ยลูกค้าเนี่ยค่ะต้นนั้นอ่ะเนี่ยค่ะ แต่มีสีเขาอ่ะจะเป็นสีแดงกัดเต็มแบบนี้นะคะตัดเต็มกว่านี้อีกนะคะตอนโตอ่ะ อันนี้เจ้าจักรพรรดิเนาะอีกต้นหนึ่งที่แบ่งได้ก็ต้นนี้เจ็ดสิบบาทนะลูกค้าเดี๋ยวฝ้ายต้องขอจบคลิปไว้เท่านี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยนะคะเอ๊ะลืมบอกมหาชัยไปนะคะเนาะต้นใหญ่ตั้งแม่แบบนี้นะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะวันนี้จบคลิปไว้เท่านี้สวัสดีค่ะ